อาชีพที่ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เป็นอาชีพภาคบริการ ภาคบริการคืออะไรครับ คือการที่จะคอย ให้การต้อนรับ เช่น พนักงานตามโรงแรม พนักงาน ร้านตัดผมร้านนวดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อาชีพที่เกี่ยวกับภาคบริการ ตอนนี้ค่อนข้างมีรายได้น้อยลง ร้านซ่อมร้านอะไรพวกนี้นะครับ การที่คอย service ลูกค้า แล้วมีรายได้น้อยลง แสดงว่าลูกค้าไปใช้บริการน้อยลง นี่คือจากรายงานที่มีการนำเสนอกันออกมานะครับ มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนว่าวันนี้คนที่จะไปใช้บริการไม่ว่าจะไปเที่ยวไปนอนโรงแรม ไปตัดผมไปกินข้าวอะไรต่างๆนะครับ การใช้เงินระมัดระวังมากขึ้น ประหยัดมากขึ้นทำให้มีลูกค้าเข้าไปใช้บริการยังกลุ่มพนักงานที่คอยให้บริการเนี่ยน้อยลง เมื่อภาคบริการ มีรายได้น้อยลง มันสะท้อนว่าวันนี้ การใช้จ่าย ของลูกค้าหรือของประชาชนเนี่ย เริ่มที่จะ ใช้จ่ายน้อยลง มันก็จะสะท้อนไปถึง เงินที่จะไหลเข้าระบบ ก็จะน้อยลง โอกาสจะเกิดภาวะเงินฝืดได้ เพราะคนเริ่มจะไม่มีเงิน พอคนไม่มีเงินเกิดเงินฝืด มันก็จะทำให้การค้าขายก็ยิ่งยาก ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับ มันจะทำให้คนเริ่มที่จะ กังวลและเริ่มที่จะประหยัดมากขึ้น มันจะลามไปถึง ทุกองค์กรทุกธุรกิจแหละครับ ลูกค้าจะเริ่มหดหาย ในสถานการณ์ที่เกิดเงินฝืดนั่นคือลูกค้าซื้อของน้อยลงนะครับ กระแสเงินสดที่อยู่ในระบบน้อยลง สิ่งที่เราควรเตรียมการคืออะไรครับ ก็ต้องกลับไปมองว่าถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดา ถ้าเรากินเงินเดือนเคยได้เงินเดือนเท่าเดิม อาจจะไม่กังวลเพราะมีรายได้มั่นคง มีรายได้คงที่ แต่ถ้าเป็นภาคเอกชนที่ทำงานกินเงินเดือนแล้วบริษัทมีรายได้ น้อยลงก็อาจจะมีการเลิกจ้าง มีการให้ออก เราก็อาจจะเดือดร้อนตามมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนชีวิตให้ดี ในขณะเดียวกันอย่าลืมว่า เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจวันนี้นะครับ ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ ผมว่านั่งไม่ติดครับ เพราะอะไร รายได้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลดลง แต่อย่าลืมว่ารายจ่าย ที่มันเป็น fixed cost รายจ่ายคงที่นะครับ มันสูงอยู่แล้ว รายจ่ายไม่ได้ลดลงตามเรา แต่รายได้เรากลับลดลง